สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับช่อง เอ็ม ศักดิ์สิทธิ์จูพิพิธกันเหมือนเดิมนะครับเนาะสำหรับ เอ็ม วันนี้ที่เนินกุ่มบางกระทุ่มพิษณุโลก วันนี้ก็พามา รดน้ำกล้วยกันนะครับเนาะ
นี่ไม่ต้องรถไม่เป็นตาย
รดน้ำกล้วยกันนะครับ วันนี้ กล้วยหอมนะครับเป็นกล้วยหอม เดี๋ยวผมไปตักน้ำก่อนนะครับเนาะ น้ำหมดแล้ว กล้วยหอมนะครับ ก็ฝากไว้ให้รดน้ำให้หน่อย เริ่มเป็นแล้วนะครับ
โอ๊ยปวดหลัง
เริ่มติดแล้ว ปวดหลัง กดรถปวดหลังไปแล้ว เดี๋ยวผมไปตัก น้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวดูกล้วยไปก็เรื่อยก่อน กล้วยหอมนะครับเนาะ ก็เดี๋ยวไว้ตักน้ำก่อนนะครับเนาะ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับเนาะ รดน้ำกล้วยหอม สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ